อ้าววางโทรศัพท์ยังนี่มองไปเลย
อืม
เรามาถึงแล้วนี่ดูห้างใหญ่ไหมล่ะ ที่นครสวรรค์มีไหม
แล้วไปอีเกียแม่
ไปทางนี้ไปทางนี้
ฮะ
ไปทางนี้ล่ะ
โอ้ย
โทรศัพท์ไม่ต้องเอาไป
เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนั้นก็ได้นะ
เห็นไหมล่ะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมดูพื้นที่เขาสิ
ถ้าไม่เอาโทรศัพท์ฉันไปไม่มีคลิปทำเลย ใช่
ชิดขวาแล้วกันนะ
ชิดไหนก็ชิด
อย่ามาอีก
ใจยัง
ดู
ใจเย็นเย็น
แม่นี่แหละดูเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในดูสิ
ทานครบ ทาน อ๋อ
เช้านี้ทำไมมีคนมาเยอะจังเนี่ย
อ๋อนึกว่าหยุดปะ
โอ้ย เฮ็ดข่อยบ้ากับบ้าแล้วบ่อยแท้ว่าสิบ้าผู้เดียวอยู่พี่ดอกเอ้ย นี่ทางเข้าเป็นไงดูสิ อันนี้เป็นห้างบิ๊กซีอยู่ในนี้จะมีห้างหลายห้างมากเลยแม็กบิ๊กซีโลตัสด้วยมีไหมมีโลตัสด้วยไหม
นี่
บิ๊กซี มีเซ็นทรัลมีโรบินสัน มีอีเกียมีอะไรอีกเต็มเลย มีทุกอย่างในอเมริกาเนี้ยเลย
เมกะ เมกะ
ทุกคนก็เลยมาที่นี่เพื่อมาที่นี่แล้วก็ได้ไปทุกห้างเลย ที่จอดรถเขาก็เยอะมาก
เมียว
เป็นไง
เมียว แมวแมว
ปล่อยแมว
หึ แมว หงหง โบนส์ เออก็รถหลายเดี๋ยว
รถเยอะเห็นไหมล่ะ
โอ้ย
ผู้ใดผู้ใดก็มาบ่
ตู้จ่ายบัตรอัตโนมัติ
อันนี้คนจ่าย ไม่ใช่จ่ายบัตรอัตโนมัติ เอาวันนี้ดูไอจีบ่มานำเด้อพี่น้อง ดูไอจีสิไปประกวดร้องเพลงก็เลยบ่ได้มานำ ก็เลยพาตั้งแต่กีตาร์มาเที่ยว
ก็ปล่อยแมวร้องเพลงสิ
โอเคแมวก็ลองไปสิคะ
อย่าเพิ่งพิมพ์คำว่าเงียบใส่ไลน์
เซนเซอร์เพื่อรับบัตรค่ะ
โอเคโอเค
กรุณารับบัตรค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
บัตรเป็นแบบนี้เหรอ
อืม
<laughs> เป็น QR code แล้วมันจะหายไปเนี่ย
ใช่ ใช่
เหมือนบัตรโห
ใช่ใช่
นี่ไงดู แล้วก็ไปลานจอดรถเขาเราจะจอดตรงไหนไปหาที่จอดเอา แต่เราถนัดจอดข้างนอกอะเราไม่ถนัดจอดข้างใน
อืมจอดนอกก็จอดนอก
ปื้อฟอร์จูเนอร์ เราจะ ซื้อฟอร์จูเนอร์ต่อนี่โอ้เห็นไหมมีคนโบกรถให้ด้วยไหม มีพี่ๆรปภโบกรถให้ร่วมเครื่องเนี่ย
ไม่ใช่พี่นะ
เช้ามาคนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ดูสิกีตาร์ดูนี่มาดูนี่
แม่นะนะนะ
ดูลานจอดรถเขามันฮลูฮลาอีหลีบอ
แม่ยังหลายจี
ทางต่างจังหวัดบ่มีเด้จังซี่นี่มีแต่ในกรุงเทพเด้จังซี่เด้เบิ่งเด้อ
โอ้นี่ต้นปาล์ม
เบิ่ง พุ่นมีโฮมโปร
ต้นตาล
พุ่น มีโฮมโปรมีเซ็นทรัล โอ
จอดใน้โดมเนี่ยก็ให้จอด
บ่ มีที่ว่างบ่ มีอยู่เด้อล่ะ
มีเลยล่ะ
แต่เขาให้จอดอยู่บ่ได้
จอด
เขาอยู่ตรงไหนมั่ง
อืมใช่
มีทุกอย่างในนี้ ย่อโลก
จอดเลยนะ
จะจอดไหนก็จอดมันจอดทางนั้นมันไปไม่ได้แล้วไปได้ไหมล่ะ
ได้
อยู่มีรถสีขาวมาเห็นไหมน่ะ มันย้อนสอนไปทางนู้นน่ะ
ไม่ย้อน มันจะย้อนได้ไงแล้ว
เอาที่คนขับว่าอยากจะจอดดูสิ
อ๋อ
เขาบอกแล้ว
ไม่ย้อนไม่ย้อนนี่เออ
เหรอ แต่ว่ามันจะเดินไกลไหมล่ะทีเนี้ย
ไม่ไกลก็ดีไงอืม
นู่นข้างหน้าของเขา โอ้ ที่จอดรถอลูฮาลามาก